ในช่วงหนึ่งของการประชุมพรรคคอมมิวนิสต์ก็มีช่วงเวลาที่ถูกตีความกันไปต่างๆนานานะคะ โดยเฉพาะในช่วงหนึ่งที่มีการคุมตัวอดีตประธานาธิบดีหู จิ่นเทา ซึ่งนั่งข้างๆประธานาธิบดีสี จิ้นผิงออกไปนอกห้องประชุม มีการวิเคราะห์กันไปหลากหลายค่ะ ทางด้านนักวิเคราะห์ตะวันตกก็ระบุว่าอาจจะเป็นการเชือดหรือว่าเป็นการจัดการหู จิ่นเทา ซึ่งถูกมองว่ามีความพยายามที่จะนำสมาชิกพรรคอีกสายหนึ่งเพื่อมาต่อกรกับประธานาธิบดีสี จิ้นผิง แต่ด้านหนึ่งก็มีการวิเคราะห์ว่าอาจจะเป็นด้วยปัญหาสุขภาพของอดีตประธานาธิบดีหู จิ่นเทาในวัย เจ็ดสิบเก้า ปี ติดตามรายงานจากคุณกัญญาณัฐ เตโชติอัศนีค่ะ
ก่อนการประชุมสมัชชาใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์ครั้งที่ ยี่สิบ จะปิดฉากลงเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้น เมื่ออดีตประธานาธิบดีหู จิ่นเทาวัย เจ็ดสิบเก้า ปี ที่อยู่ด้านซ้ายมือของประธานาธิบดีสี จิ้นผิง ถูกเชิญออกจากการประชุมอย่างฉับพลัน เจ้าหน้าที่ของพรรคพยายามเจรจากับหู จิ่นเทา ก่อนจะใช้แขนสอดเข้าที่ใต้ราวแขนของเขา ดูเหมือนว่าอดีตประธานาธิบดีจีนจะมีท่าทีไม่ยินยอม หลี่จ้านซู ประธานคณะกรรมาธิการสามัญประจำสภาประชาชนแห่งชาติ พยายามจะเข้าช่วยหู แต่หวังหูหนิง เลขาธิการสำนักเลขาธิการคณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์ ดึงเสื้อสูทของหลี่จ้านซู เพื่อบอกให้เขานั่งลง แต่สุดท้ายหูก็ตัดสินใจเดินออกจากการประชุม และนั่นคือช่วงเวลาปิดการประชุมที่สื่อมวลชนเพิ่งจะได้รับอนุญาตให้เข้าพื้นที่การประชุมเพื่อรายงานข่าว ภาพนี้ถูกเผยแพร่ไปทั่วโลก และสื่อต่างประเทศพยายามหาคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้นกับอดีตประธานาธิบดีของจีน สำนักข่าวชิงหวา สื่อของรัฐบาลจีน ทวีตข้อความภาษาอังกฤษผ่าน Twitter ระบุว่าอดีตประธานาธิบดีหูรู้สึกไม่ค่อยสบาย เจ้าหน้าที่ผู้ดูแลสุขภาพของหู จึงพาเข้าไปนั่งพักที่ห้องข้างๆการประชุม ตอนนี้เขารู้สึกดีขึ้นมากแล้ว ขณะที่แอปพลิเคชันเวยป๋อหรือ Twitter ของจีน เซ็นเซอร์การค้นหาชื่อของหู จิ่นเทา อดีตประธานาธิบดีจีน ตามปกติแล้วมักจะไม่มีสิ่งที่เหนือความคาดหมายเกิดขึ้นในระหว่างการประชุมพรรคคอมมิวนิสต์ หลายฝ่ายจึงตั้งคำถามว่าหู จิ่นเทามีอาการป่วยจริงหรือป่วยการเมือง ความเป็นไปได้แรกที่หู จิ่นเทาถูกเชิญออกจากการประชุม คือกระแสข่าวว่าหู จิ่นเทาพูดคุยกับอดีตเพื่อนร่วมงานของเขาหลังเวที เกี่ยวกับการงดออกเสียงหรือลงคะแนนเสียงคัดค้านการขึ้นครองอำนาจของสี จิ้นผิง เพื่อไม่ให้มติเป็นเอกฉันท์ สื่อต่างประเทศมองว่าประวัติชีวิตของหู จิ่นเทา คือสิ่งที่ทำให้เขามองการเมืองต่างจากสี จิ้นผิง หู จิ่นเทาเกิดในครอบครัวยากจน พ่อของเขาประกอบอาชีพเป็นพ่อค้าขายชาที่ต่อต้านการปฏิวัติวัฒนธรรมจนถูกแห่ประจาน ส่วนแม่เป็นครูและเสียชีวิตตั้งแต่หูอายุเจ็ดขวบ หู จิ่นเทามีความฝันว่าอยากจะกอบกู้ชื่อเสียงของบิดา หลังจากเรียนจบด้านวิศวกรรมชลประทานจากมหาวิทยาลัยชิงหัว เขาสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกยุวชนของพรรคคอมมิวนิสต์ และถูกส่งตัวไปคุมงานสร้างเขื่อนในถิ่นทุรกันดาร และค่อยๆไต่เต้าเส้นทางการเมือง จนได้ดำรงตำแหน่งเลขาธิการพรรคประจำเขตปกครองตนเองทิเบต หู จิ่นเทาเป็นหนึ่งในทายาททางการเมืองของเติ้งเสี่ยวผิง อดีตผู้นำที่ยิ่งใหญ่ของจีน เขาดำรงตำแหน่งรองประธานาธิบดี และเป็นประธานาธิบดีในปี สองพันสอง ในเวลานั้นประเทศจีนกลายเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจเป็นอันดับสองของโลก และเป็นเจ้าภาพการแข่งขัน
But the tight security worked this Liujiang, all without incident.
โอลิมปิกในปีสองพันแปด แต่การเมืองภายในพรรคคอมมิวนิสต์กลับเริ่มมีการแบ่งฝักแบ่งฝ่าย กลุ่มอำนาจของหู จิ่นเทาเป็นกลุ่มปัญญาชนสายสังคมนิยม หรือผู้นำจากชนชั้นรากหญ้า ส่วนกลุ่มอำนาจของสี จิ้นผิงและเจียงเจ๋อหมิน อดีตประธานาธิบดีจีน เป็นกลุ่มทายาทผู้นำทางการเมืองในอดีต หลังจากสี จิ้นผิงขึ้นมาดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดี เริ่มมีกระแสข่าวว่าสีใช้ข้อหาปราบปรามคอร์รัปชันกำจัดบุคคลรอบข้างหู จิ่นเทาเป็นระยะ ความเป็นไปได้ที่สองคือมีรายงานข่าวว่าหู จิ่นเทามีอาการป่วยเป็นโรคพาร์กินสัน และอาการผิดปกติทางสมองของเขาอาจทำให้เขาลงมติในที่ประชุมผิดพลาด อีกหนึ่งความเป็นไปได้ที่นักวิเคราะห์คาดการณ์คือสี จิ้นผิงตั้งใจเชิญหู จิ่นเทาออกจากการประชุม เพื่อเชือดไก่ให้ลิงดู และเป็นสัญลักษณ์ว่าจะไม่มีฐานอำนาจยุคเก่าในพรรคคอมมิวนิสต์อีกต่อไป แต่มีข้อสังเกตว่าในช่วงปิดการประชุม หู จิ่นเทากลับเข้ามาอีกครั้ง และได้บันทึกภาพร่วมกับสมาชิกพรรค ซึ่งอาจจะแสดงว่าไม่ได้มีปัญหาตามภาพที่ออกมา กัญญาณัฐ เตโชติอัศนี Thai PBS รายงาน